เฮ้อท่านผู้ชมก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมคลิปนี้กันนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูนี่ก่อน อันนี้คือจำนวนคนดูผมนะครับผมคือไม่ได้ติดตาม 79% เลยนะท่านผู้ชมคิดดูเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเลือกทั้งหมดเลยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย
โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดี FC ของผมทุกท่านทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผม KINGNONKD นั่น
โอเคก็ขอกราบสวัสดีไอ้หนุ่มทุกท่านกันด้วยเลยละกันวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูว่าไอ้ KINGNONKD นะครับผมว่ามันแต่งตัวกันเท่าไหร่นะครับผมพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาแต่งตัวเป็นไอ้ KINGNONKD นั่นเองนะครับผมมาเพื่อน love ของผมนั่นเองก็หนึ่งเลยให้เราเข้าเว็บไซต์ Google เลยนะครับผม Roblox นั่นเองเข้าโปรไฟล์แล้วเรามาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะเอาอะไรก่อนเอาหมวกก่อนละกัน เสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาก๊อปเลขนะครับผมส่วนลิงก์ map นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทิ้งให้เนาะ เราก๊อปเลขนี้มาเลยเสร็จแล้วเราก็มาใส่ใน map นะครับผม อย่างนี้เลยทุกคน แล้วก็กด enter ครับเรียบร้อยมาละหนึ่ง ยังไงไปเดี๋ยวเราไปของต่อไปเลยดีกว่าของชิ้นนี้ก็ฟรีนะครับผมดูดิโอ้โหไออ้นใช้ของฟรีเป็นด้วยว่ะ ไปเลยอันนี้ผมก็เอามาแล้วเนาะเดี๋ยวเราต่อไปเลยต่อไปนะครับผมก็คือเสื้อไอแคะสายเกมนั่นเอง5 Robux นะครับผม เราก๊อปลิงก์ ID แล้วมาใส่ ปุ๊บเรียบร้อยเสื้อไอแคะนะครับผม KINGNONKD โอเคต่อไปเลยก็คือกางเกงไอแคะ ไอแคะนี่หมายความว่าไงเพื่อนหมายความว่าไงโอเคต่อไปเลยละกันของอย่างแพงดูดิเอาหูฟังก่อนเฮ้ย 12,000เลยเหรอ หูฟัง8 บิต What the fuck? แพงจัดทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ยไปใส่โอ้โห ราคาไม่ขึ้นด้วยนะทุกคนแสดงว่าแพงจริง โหยังโหดเลยว่ะเพื่อน ไอ้หนุ่มดูดิเป็นไงทุกคน เดี๋ยวเราก็อันต่อไปเลยละกันเป็นมีดนะใช่ปะ นี่เลย8 บิตโอ้แพงกว่าเดิมอีก 38,000 จัดไป ไออ้นทั้งตัวเท่าไหร่อะเนี่ยทุกคน แพงเกิน เอ๊ะดาบ8 บิตว่ะ โอ้โหทุกคน โหดเกินนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเหลือเดี๋ยวผมก็ต้องขอเร่งเวลาแล้วกันเนาะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวผมใส่ท่าทางใส่หมวกใส่อะไรให้พร้อมก่อนนะครับผม
I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight.
They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut
โอเคทุกคนเหมือนไอคิงนอนกันยังเดี๋ยวเรามาเริ่มรับราคากันเลยดีกว่านะครับผมก็เริ่มจากหัวกันเลยแล้วกันผมนะครับผม110 Robux เสื้อ5 บาทนะครับผมส่วนกางเกงก็5 Robux นะครับผมแล้วก็ หมวกนะครับผมต่อไปโอ้โหดาบ 38,000 หูฟัง 12,000 เป็นไงล่ะรวมทั้งสิ้นนะครับผม 51,000 เลยเหรอโอ้โหเยอะจัดทุกคนก็นี่เลย ก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปอย่างนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ทำใครต่อก็เมนไว้ข้างล่างเลยนะครับผมมาก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ ขอไลค์เป็นกำลังใจคลิปนี้สักเท่าไหร่20 ไลค์ละกันนะครับผมก็เนาะก็เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกับไอ้อ้นคนหน้าหล่อนี้เลยนะครับผมหน้ามนคนหน้าหล่อนะครับผมโอ้โหลิ้นผ่านก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็อยากให้ผมทำใครอีกก็เม้นเลยละกันนะครับผมก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม